วันนี้เราจะตำผลไม้กันนะคะ เราตำครกใหญ่เลยค่ะ เราใช้พริกขี้หนูสวนนะคะ แล้วก็กระเทียมจีน กลิ่นจะไม่ฉุนมากค่ะ เรา ตำพริกแค่พอบุบๆ ใส่น้ำตาล ปี๊บ ใส่เกลือนิดหน่อย เราจะทำน้ำก่อนนะคะครกเราไม่ได้ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะไป คลุกผสมกับผลไม้ในกะละมังอีกทีนึงค่ะ เพิ่มความมันด้วยถั่ว รสชาติใช้ได้แล้วนะ รสชาติใช้ได้นะคะ วันนี้เราจะมีเป็นมะม่วงค่ะ มะม่วง แอปเปิ้ล สตรอเบอรี่ แครอท อยากใส่อะไรใส่เพิ่มเติมได้เลยค่ะ วันนี้เรามีผลไม้อยู่ในตู้เย็นหลายอย่างนะคะ นี่แล้วก็มีมะยงชิดด้วยค่ะ ปอกแล้วก็ หั่นเป็นชิ้นๆเลยนะคะ แล้วก็มีมะเขือ เดี๋ยวมะเขือเราใส่ไปในครกดีกว่าค่ะ ย้ำๆเขาจะแตกๆนิดหน่อย รสชาติเขาก็จะได้ออก ประมาณนี้ค่ะ เทเลย คลุกค่ะ อ๋อลืม มีฝรั่งด้วยค่ะ ฝรั่งด้วย ชิมนะคะ มะม่วง เทใส่จานเลยค่ะ ตอนนี้เราตั้งลงนะคะ เดี๋ยวน้ำมันก็จะออก